สวัสดีครับ ก็มาพบกับเรื่องผีปอบตอนที่ 2 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามา ฟังกันอย่าง อบอุ่นกันเลยทีเดียว ตอนนี้ ก็จะเป็นการพูดถึง พิธีกรรม เสียปอบ ออกจากร่าง หมายถึงว่า คนที่เป็นผีปอบอยู่แล้วเนี่ย ต้องการ ให้ ปอบ ที่อยู่ในร่างของตนนี้ออกจากร่าง จะทำอย่างไร เขามีพิธีกรรม ที่น่าสนใจ ที่น่า ตื่นเต้นแล้วก็น่าสยดสยองอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น พิธีกรรมที่ อยู่ในสถานที่อันลึกลับเลยทีเดียว การเสียปอบนั้นหรือว่าพิธีกรรมเอาปอบออกจากร่าง ก็เป็นการทำพิธีขจัดตัวผีปอบ ออกจากร่างผู้ที่เป็นผีปอบให้พ้นไปเสีย โดย ผู้ที่เป็นผีปอบเมื่อรู้ตัวว่าเป็นปอบเนี่ย ก็จะไปหาอาจารย์ทางไสยศาสตร์ เป็นผู้ทำพิธีให้ ก็คือหมอผีนั่นเอง หรือหมายถึงหมอธรรมนะครับ ส่วนมากก็จะทำกัน ลับๆในป่าช้า ที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน โดยผู้เป็นปอบ และหมอผี จะไปยังป่าช้าพร้อมกับเครื่องใช้ต่างๆ เช่นมีดอกไม้ธูปเทียนสำหรับบูชาครู ข้าวดำข้าวแดง หม้อดินผ้าขาว และด้ายมงคล เหล่านี้เป็นต้น เมื่อไปถึงป่าช้า ก็จะทำพิธีบูชาครู และให้ผู้ที่เป็นผีปอบ ว่าคาถา ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ตนเอง เป็นปอบ แล้วก็เขียนลงไปในกระดาษ เพื่อเตรียมฝังทิ้ง แล้วผู้เป็นหมอผีก็จะร่ายมนต์เรียกผีปอบ ให้มาทานข้าวดำข้าวแดง ในหม้อดิน ต่อจากนั้น หมอผีก็จะเอาผ้าขาวปิด และเสกด้าย มัด มิให้ออกได้ แล้วจัดการฝังไว้ในป่าช้า นี่เป็นวิธีการเสียปอบของผู้ที่อยากขจัดปอบออกจากร่างของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตาม ในบางราย หรือว่าส่วนมากเลยทีเดียว แม้ว่าจะได้ทำการเสียปอบไปแล้ว ก็ปรากฏว่าก็ยังออกอาละวาด ทำให้ผู้คนเดือดร้อนกันอีก นี่คงเป็นเพราะว่า ฝาหม้อที่ปิดหม้อดินที่ทำพิธีกรรมในตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีใครไปทุบแตก ก็ได้ หรือว่า ผีนั้นอาจจะ แก่กล้าจนเกินที่จะขจัดออกไปได้ นี่คือข้อสันนิษฐานของชาวบ้าน เมื่อผีปอบ มาทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีก ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะไม่ยอม จะต้องหาวิธีการขับไล่ผู้ที่เป็นผีปอบออกไปจากหมู่บ้านให้ได้ ถ้าไม่ยอมออกไปก็จะถูกทำร้าย ถึงกับเสียชีวิตกันเลยทีเดียว ในกรณี นี้ก็มีการฆ่ากัน ฆ่าผู้ที่เป็นผีปอบ ให้ตาย ซึ่งก็เป็นข่าว ที่โด่งดังอยู่ในครั้งหนึ่ง คือผู้ที่ตายนั้น ผู้ที่ถูกยิงตายนั้นก็คือแม่ ของมือปืนนั่นเอง เหตุการณ์ยิงในครั้งนี้ ก็สืบเนื่องมาจาก ที่ผู้ตาย ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบ ผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างก็รังเกียจหญิงแก่คนนี้ แม้แต่บุตรชายของตัวเองก็รังเกียจมารดาของตน ไม่อยากให้อยู่ใน บ้านในเรือนของตัวเอง เมื่อเกิดเรื่องผีปอบเข้าสิงคน บ่อยๆเข้า บุตรชายก็ทนไม่ได้ ทั้งชาวบ้านต่างก็มารบเร้าเขาเสนอให้เนรเทศมารดาไปจากหมู่บ้าน ในที่สุดด้วยความโมโหความฉุนเฉียว เขาจึงได้ใช้อาวุธปืนยิงมารดาของตนตาย เป็นการทำมาตุฆาต ด้วยสาเหตุที่เข้าใจว่า มารดาเป็นผีปอบนี้เอง เมื่อมารดาตายไปเขาก็ได้นำศพของมารดาไปเผาที่วัด ตามปกติ รุ่งเช้าในการจัดการเผาศพของมารดาเองล้างซวย เหมือนเป็นคนเสียสติไป คือสุดท้ายก็ต้องรับกรรมโดยทางกฎหมายพิพากษาลงโทษเขา ซึ่งกฎหมายระบุไว้ว่า การที่จำเลยได้ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตาย เพราะเชื่อว่าผู้ตายเป็นผีปอบนั้น เป็นการฆ่าคนโดยเจตนา ศาลฎีกาได้พิพากษาให้ผู้ฆ่ามีความผิดสถานหนัก เมื่อมาถึงตอนนี้ท่านคงจะเกิดคำถามหรือข้อขัดแย้ง ในใจของตนเองว่าคำว่าผีปอบ ซึ่งเกิดในภาคอีสานที่เป็นข่าวเกรียวกราวมาทุกยุคทุกสมัยนั้น สามารถทำให้บุตรถึงกับฆ่ามารดาของตนถึงตาย เพียงเข้าใจว่ามารดาของตนมีพฤติการเป็นผีปอบ เที่ยวไปเข้าสิงในร่างของคนและสัตว์ เหตุผลเพียงเท่านี้เองหรือที่ทำให้บุตรฆ่าผู้เป็นมารดาของตนเองได้ หลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่อาจจะไม่เชื่อและคิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้ที่ทำให้ต้องฆ่ามารดาเช่นนั้น ซึ่งคงไม่ใช่สาเหตุมาจากการเข้าใจว่ามารดาของตนเป็นปอบ ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เชื่อและไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่ในสังคมของชาวอีสาน มีความเชื่อว่าเป็นไปได้จริงๆ และมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆเสียด้วย แม้จะเป็นการยากที่จะพิสูจน์ให้เห็นจริง แต่ก็เป็นเรื่องที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของสังคมชนบทในภาคอีสาน และปีหนึ่งๆมีคนถูกผีปอบเข้าเป็นจำนวนมาก ปอบยังคงทำตนเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่อย่างหนัก ไม่ว่าจะในอีสานเหนือและอีสานใต้ ยิ่งไปกว่านั้นในท้องที่อำเภอแห่งหนึ่ง แล้วก็มีหมู่บ้านหนึ่ง มีผีปอบมาก เพราะชาวบ้านในหมู่บ้านที่ใกล้เคียงเชื่อว่า ผู้ใดเป็นผีปอบ เขาอาจถูกเนรเทศผู้นั้นไปอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าว เมื่อไปอยู่ที่นั่นต่างคนต่างก็เป็นผีปอบ ไม่เป็นอันตรายแก่กัน แต่หน้าตาท่าทางจะไม่เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไป คือมีลักษณะอาการประหลาดประหลาด เช่นเสื่องซึม ไม่กระตือรือร้นในการทำงานใดๆ เหตุนี้แหละจึงเรียกว่าหมู่บ้านผีปอบ ตอนต่อไปนะครับจะได้พูดถึงว่า ผีปอบนั้นจริงๆแล้วมีกี่ประเภทครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ